ประสบการณ์ของคุณเอมรี่สมิธตอนที่เขาเล็กเลยล่ะ อายุยังน้อยๆเนี่ยก็คือเขาเห็นยานอวกาศเนี่ยนะคะเนี่ยร่อนลง นะคะที่จริงเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุ 2-3 ขวบด้วยเนี่ยด้วยซ้ำไปนะคะอันนั้นน่ะฉากหนึ่งแล้วก็มาถึงตอนที่อายุประมาณ12 13อะไรเนี่ยเขาก็ไปแคมปิ้งนะคะ เขาบอกว่าชอบนอนดูท้องฟ้าเนี่ยเขาบอกว่านอนข้างนอกกลางเต็นท์เนี่ยมากกว่านอนในบ้านเนี่ยด้วยซ้ำไป แล้วก็มีคืนหนึ่งนะคะเห็นยานอวกาศเนี่ยนะคะพุ่งลงมาเป็น คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นยานอวกาศหรอกเขาคิดว่ามันเป็นลูกอุกกาบาตที่มันลงมาแล้วมันก็ว่าไหม้เลยนะมีควันอะไรเนี่ยพุ่งเนี่ยลงมา แล้วก็เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็ แล้วก็เลย วิ่งไปดูเลยนะคือตกเนี่ยใกล้ๆกับบริเวณที่เขาอยู่อ่ะนะเขาก็เลยเนี่ยวิ่งเข้าไปดูเลย วิ่งเข้าไปดูเลยแล้วก็ปรากฏว่ามาถึงเนี่ยนะคะจุดหนึ่ง มาถึงจุดหนึ่งมันเหมือนกับว่ามันเป็นทุ่งอ่ะ มันเป็นทุ่ง ใช่แล้วเขาก็วิ่งไปดูนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขามีปืนด้วยนะ เขามีปืนเนี่ยวิ่งวิ่งไปแล้วก็มาถึงเนี่ยตรงรั้วตามทุ่งที่เขามีแบบพวกเป็นรั้วเหล็กเนี่ยนะคะ 3-4 แท่งอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเขาก็เหมือนกับได้ยินเสียง แล้วปรากฏว่าคือเขาบอกว่าเขาไปรูดซิปไอ้ที่ซองที่ใส่ปืนนะคะเตรียมที่จะเอาปืนเนี่ยนะคะออกมาแล้วก็ปรากฏว่า ก็ได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ได้เห็นมนุษย์ต่างดาวหน้านี้เลยหน้านี้เลยหน้านี้เลย นะชิ้นส่วนที่เอามาที่จะให้เขาผ่าเอานู่นเอานี่อะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่เป็นมนุษย์อย่างนี้อย่างนี้ เป็นมนุษย์เนี่ยมาจากต่างดาวเขาทำงานเนี่ยกับดร.สตีเวนเกรียนะคะถ้าคุณเนี่ย ดูงานของดร.สตีเวนเกรียเนี่ยเขาจะมีนะคะมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะคะ เอาขนาดอย่างนี้เลยล่ะ ขนาดนี้นะคะเรียกว่าตัวแค่นี้แต่ว่ามีกระดูกแต่ที่จริงแล้วเนี่ยพอเอาขึ้นมาแล้วนะคะการสื่อสารการที่จะ activate เนี่ยจะต้อง activate เนี่ยจากความคิดเนี่ยของเรา activate ที่จะทำให้มันทำงานได้เนี่ยจากความคิดของเราเนี่ยมีระบบเนี่ยนะคะจิตสู่จิตโอเค thank you นี่เขาจะต้องการเนี่ยให้เราพูดถึงนะอีลอน มัสก์เนี่ย นี่ก็คือสิ่งที่อีลอน มัสก์นะคะพยายามที่จะให้มนุษย์เนี่ยเข้าใกล้เนี่ยไอ้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการฝังชิปวันก่อนลูกชายมาเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะเป็นคนแรกที่จะเอาฝังชิป เนี่ยเข้าไปเนี่ยในหัวของเขา อีลอน มัสก์ ทีนี้เนี่ยกลุ่มอีเบนเนี่ยมาเขาเอาเทคโนโลยีอันหนึ่งเนี่ยมา ให้กับชาวโลกเนี่ยจำได้ไหมก็เกิดการเปลี่ยนเกิดการแลกเปลี่ยน เกิดมีโครงการนะคะแลกเปลี่ยนมนุษย์นะคะเขาก็มีคนของเขามาซึ่งมาถึงทุกวันนี้เขาก็ยังคงน่าจะยังคงติดต่อกันด้วยซ้ำแล้วก็เอามนุษย์เนี่ยไปที่ดาวเซอร์โพซึ่งเรื่องนี้อาจารย์พูดไว้แล้วมีหนังสือที่อาจารย์เนี่ยนะคะได้อ่านแล้วก็พูดไว้แล้วคุณต้องไปหานะคะ ก็คือเนี่ยเรื่องของ Yellow Book นี่ Yellow Book ใช่ไหมซึ่งมันก็ คือไอ้เทคโนโลยีอันนี้ที่กี้นี้เนี่ยบอกว่าที่คุณเอมรี่สมิธเนี่ยก็คือน่าจะมาจากเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะกลุ่มอีเบนเนี่ยที่เขาให้มานะ
And the yellow book glowing will continue to move in English if that's the configuration you are in.
จะเรียกว่าคนสามัญกลุ่มที่กำลังปิดเป็นความลับเนี่ยนะคะที่ไม่ให้ที่เหลือของชาวโลกรู้เนี่ยโอ้โหมันยังอีกเยอะแยะแล้วเทคโนโลยีเหล่านั้นนะคะ มีก้าวหน้ากว่าที่เรากำลังใช้อยู่ในขณะนี้ที่คน 99% ของโลกใช้นะคะประมาณ100 เท่า 1,000 เท่าเนี่ยก็ได้